สวัสดีค่ะ
เก๋มาก
เหมือนขอทุนทุนการศึกษา
เราควร support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ วันนี้พวกเราห้าสาวแสนโซนกำลังจะไปไหนคะ
คาเฟ่คนขับคาเฟ่อะไร
คาเฟ่ชื่อว่า
โอ้โห
เพื่อนชื่ออะไร
ดีเซอร์
วันนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันคะ
จะไปวาดรูป
ระบายสี
แล้ววาดหนูเป็นแบบใครจะวาด
ปิด vlog ค่ะวันนี้ vlog ของเราจบได้เพียงเท่านี้
จบเพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ชอบนางแบบ ถึงแล้วค่ะ บ้านเพื่อนคาเฟ่ โอ้โห ดูกล้องหนูดิ
อันนี้คือแบบ character ชัดเจนมาก แล้ว character ของเรา
ชีเสิร์ฟไม่ได้นะชีเสิร์ฟชีบอก เป็นปลาหอมนี่หอม อุ้ย ทำเหมือนซาแซงเหรอ
เอ้าทำ vlog ไม่ใช่หรอ ใครนะเหมือนซาแซง
โอ้ยเห็นสีแดงไหม